หากชีวิตเปรียบเหมือนบ้าน จะมีใครเคยนึกบ้างว่า วันหนึ่งบ้านชีวิตอาจพังคลืนลงมา ดังชีวิตของนางนวลศรีคำศรีพันธ์ ครูโรงเรียนสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการ
เมื่อปีสี่สามนะคะ ที่เราเริ่มเป็นหนี้เป็นสิน เราก็ไปค้ำประกันให้กับแม่ค้าบ้าง คนรอบข้างบ้างอะไรประมาณนั้น แล้วตอนนี้ก็ไม่มีอยู่ๆมาก็ไม่มีเงินส่งจนกระทั่งเขาหนีไปพอหนีไปปั๊บเนี่ยมันก็กลายเป็นหนี้เรา เราก็หมุนก็ต้องขอยืมบ้างหนักๆเข้า เราต้องหนีตาม จากบ้านของเราเองเนี่ยที่เรามีอยู่เนี่ย ไม่เหลืออะไรเลย ย่ำแย่แทบว่าจะฆ่าตัวตายเลย
ด้วยคำแนะนำและกำลังใจจากผู้ใกล้ชิดในที่สุด นางนวลศรีกลับมาตั้งต้นใหม่ โดยการใช้สติไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต เพิ่มรายได้ด้วยการขายผลไม้ จัดระบบการเงินใหม่ ให้สามารถใช้หนี้ได้ และอยู่ได้ในเวลาเดียวกัน
ค่ะก็ได้นำแนวพระราชดำริของพระเจ้าอยู่หัวมาเตือนตนเองนะคะ คือจะอยู่บนความพอเพียงค่ะ ไม่ฟุ่มเฟือย ไม่โลภ ไม่เป็นหนี้ เราสามารถที่จะยืนอยู่ได้แล้วค่ะ
การดำเนินชีวิตในทางสายกลาง รู้จักตนเองและความพอประมาณ ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงนี้ คือเสาหลักที่ค้ำความมั่นคง ให้แก่ครอบครัวของนางพัชรีบุตรน้ำเพชร ครอบครัวข้าราชการ ซึ่งอยู่ณหมู่ที่เก้า ตำบลคลองใหญ่ อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก
ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ก็เป็นแนวหลักในการที่จะนำมาใช้ในการดำเนินชีวิตของครอบครัว คือในเรื่องของการประหยัดการอดออม แล้วก็ในด้านของคุณธรรมความซื่อสัตย์สำหรับครอบครัวรายได้ก็ไม่ไม่มากนัก ก็เลยคิดทำอาชีพเสริม ก็คือปลูกต้นไม้ขายวันเสาร์อาทิตย์นะคะ เป็นวันหยุดก็จะมีลูกๆมาช่วยทำต้นไม้ด้วย แล้วก็สำหรับที่บ้านนี้ก็จะมีการทำบัญชีรายรับรายจ่ายของแต่ละเดือนเพื่อควบคุมการใช้จ่าย ในฐานะที่ที่เป็นครูนะคะ ก็ได้นำพระราชดำรัสของในหลวงมาสอนเด็กนักเรียนเสมอนะคะ แต่ตัวเองเนี่ยสอนในระดับประถมนะคะ ก็จะเน้นในเรื่องของการประหยัดอดออม เป็นเรื่องที่สำคัญ แต่ก็โตขึ้นไประดับมัธยมนะคะ ถ้ามีโอกาสก็จะสอนในเรื่องของการประหยัดแล้วก็ความซื่อสัตย์คุณธรรมให้กับเขาด้วย
ทุกวันนี้ ครอบครัวของนางพัชรีจึงอยู่กันได้อย่างสุขสบาย แม้ไม่หรูหราแต่ก็ไม่เดือดร้อนไม่เป็นหนี้ อันเป็นชีวิตที่มีความสุขอย่างแท้จริง ที่สำคัญ แนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ยังได้รับการถ่ายทอด ไปสู่คนรุ่นลูกรุ่นหลาน อันจะเป็นเสมือนการสร้างเสาใหญ่น้อย ที่จะช่วยค้ำจุนสังคมไทย ให้แข็งแรงมั่นคงต่อไป ดังความตอนหนึ่ง ของพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่า เศรษฐกิจพอเพียงเป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเหมือนเสาเข็ม ที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้าง จะมั่นคงอยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมาก มองไม่เห็นเสาเข็มด้วยซ้ำไป